กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับช่องพี่กรณ์ทีวีนะครับ วันนี้ เราก็มาอยู่ที่ สวนยางสวนเดิมนะครับผม ไม่ได้มาสนานเลย นะครับเกือบ2 เดือนแล้วนะครับผมที่ไม่ได้มาสวนยางตรงนี้นะครับผมเกือบจะ2 เดือนแล้วนะครับผม ก็ กลับมาขุดคลองใหม่นะครับผมเพราะว่า เวลาที่ผ่านมานะครับผมที่ไม่ได้มานะครับคลองมันก็ทรุดนะครับผม ดินก็ร่วงเข้าไปในคลองนะครับ คลองทรุดนะครับผมเพราะว่าฝนตกหนักนะครับ ดินก็เลยถล่มนะครับผม ทำให้มัน จะเรียกว่ายังไงล่ะคลองมันตื้นขึ้นนะครับ ทำให้คลองมันตื้นขึ้น มันเก็บน้ำไม่ได้นะครับผมเราก็เลยต้องมาทำใหม่นะครับมาแต่งใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่10นะครับผมวันที่10ตอนนี้เป็นเวลา 9:18 น.นะครับ 9:18 น.คนขับวันนี้ก็พี่วุฒินะครับคนเดิมนะครับผม พี่วุฒิคนเก่าคนเดิมนะครับเนี่ยครับ เราก็จะแต่งใหม่นะครับผม แต่งใหม่ให้มันเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะคล้ายๆเดิมสักหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเปลี่ยนท่อนะครับผมจากท่อพลาสติกนะครับ มาเป็นท่อปูนนะครับท่อปูนเล็กๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนท่อนะครับเปลี่ยนท่อด้วยนะครับผม ก็ ขุดฝังเหมือนเดิมครับเหมือนกันกับท่อพลาสติกเลยนะครับ กับท่อ PVC เลย
เพราะว่า อยากเกิน
ดินมันเหลวแล้วครับ ดินมันเหลว
เพราะอันใจอยากให้แกเอาดินใส่ก้อนละบาดนี้อยากให้มันชิดกับ ทอนนะ
เอียงครับ
มันอยากห่างอยู่ อันนี้เลย ฐานมันแคบ
ก็บ่หรอกก็บ่บอกแล้วไว้แต่ที่แหละ
ฮะ
ถ้าบอกแล้วว่าเดี๋ยวให้ดินมันชิดกับปากท่อเนี่ยเราจะได้แต่งฐานนะก่อนนะ แต่เพิ่งมาบอกที่หลังตอนทมไปแล้ว
เออ ว่าเป็นหยัง เดี๋ยวเอาลองไหม
ถ้าว่าฝนตกอีกนะครับคิดว่าดินก็น่าจะสไลด์ลงอีกนะครับผมเพราะว่า มันเป็นดินทรายนะครับแล้วก็มันก็อุ้มน้ำไว้อยู่แล้วนะครับผม ดินมันก็เก็บน้ำมาอยู่แล้วนะครับถ้าว่าฝนตกมาอีกนี่ก็ ดินทรายนะครับผมก็น่าจะถล่มลงอีกนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่น่าจะมีฝนแล้วล่ะครับผม ทางจังหวัดภาค เหนือนะครับภาคตะวันออก ก็ไม่น่าจะมีฝนแล้วล่ะครับ <coughs> โอ้ยก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ
ครับ ไอ้ตัวรับต่อไปพ่อต้องการให้มันอยู่อันท่อน่ะอยู่ริมเลยนะ ริมดินนี่ล่ะฐานมันนะฐานมันน่ะ เพราะว่าตอนนั้นมันจะเกินออกมาในจังหน่อยอยู่ อันนี้ต่อไปอ่ะพอให้มันคิดเลยนะเพราะว่าเวลาฝนตกไม่ก็พังมันก็จะเขาไม่อยู่ เอาให้มันเสมอก็พอเลยนะ ฐานมันน่ะ
ความลึกมันก็จะเท่ากันกับรอบที่แล้วที่เราเคยมาขุดนะครับผม ความลึกมันก็จะเท่ากันเลยนะครับผม ความลึกเท่ากันนะครับ วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะครับผมอากาศเย็นสบายนะครับมีลมพัดอยู่ตลอดเวลานะครับ
เอาไปใกล้คุกยางไหนให้ไม่ข้าวเลย บอกให้ฟาดไหนไปใกล้ยางไหน ลองเข้ามาหนักก็เอาไปเมื่อได้ห้ามจะฟาดขึ้นแล้ว
เอาออกไปอีก เออพอละพอละ
ฟาดไปพวกยางเอามาหากมันตายหมดนะ อีกคนได้เอา ดินก็ไปฟาดไปนะยังมันเกิดออก พวกยางนะ มันห่างกันเลย อันมองพวกยางมันตกไปกันเลยยังไปใส่พวกยางเนี่ย
บ่ต้องเอาไปใกล้กกยางหลายก็ได้เด้อเดี๋ยวเพิ่นว่ากกยางเนี่ยมันล่มมา
พวกแค่มูกับทางหัวมันพวกยางเนี่ยเป็นพวกยางแค่ไหน แบบว่าพอเมื่อเพียงมูทางหัวมองพวกยาง
ครับ
ไอ้แกเอาท่อออกก่อนก็ได้ลูก
ครับเดี๋ยวให้เรายางมาฮอดที่เราค่อยเอาออกนั่น
ปวดออกแล้วเอาท่อไว้ทั้งกลางเด้อ
ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องวิกรทีวีนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมากดติดตามช่องวิกรทีวีกันเยอะๆด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้เราติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ช่องวิกรทีวีก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ